สวัสดีครับ ถ้าอยากขายรถได้ราคาดีกว่า ถ้าอยากซื้อรถได้สภาพสวยกว่า Search CARRO Caro เว็บไซต์ซื้อขายรถยนต์มือสองครับ แต่ถ้าพูดถึงรถในกลุ่มรถยุโรป ตัวที่เป็นรถ Luxury Car รถที่ผมจะเอามารีวิวในวันนี้ครับ มันเป็นรถรุ่นหนึ่งที่ส่วนตัวให้ความสนใจครับ เพราะด้วยราคาในปัจจุบันและสมรรถนะที่ได้ ตอนนี้ผมว่าราคามันน่าคบหาครับ เพราะไม่ได้แตกต่างจากรถในกลุ่ม D segment ของรถญี่ปุ่นเลย มาพบกับ BMW Series 5 520d รหัส E60 ต้องขอขอบคุณคุณ A เป็นสมาชิกของทางช่อง กรุณารถคันนี้มาให้รีวิว ถ้าใครสนใจรถคันนี้ทักมาได้นะครับ E60 เป็นรถในกลุ่ม Exclusive Car หรือว่า E segment ของทางค่าย BMW โดยชายกลางซีรีส์ 5 เปิดตัวครั้งแรกในปี 1972 จนถึงปัจจุบัน มันผ่านมาแล้วทั้งหมด 49 ปี มีวิวัฒนาการทั้งหมด 7 เจน เจนที่ 1 E12 ในปี 1972 เจนที่ 2 E28 ในปี 1981 เจนที่ 3 E34 ในปี 1988 เจนที่ 4 E39 ในปี 1995 เจนที่ 5 E60 ในปี 2003 เจนที่ 6 F10 ในปี 2010 และเจนที่ 7 G30 ในปี 2016 ครับ รถที่เอามารีวิวในวันนี้คือ BMW Series 5 520d เจนที่ 5 รหัส E60 โฉมนี้เริ่มต้นตั้งแต่ในปี 2003 จนถึงปี 2010 ครับ แต่ในบ้านเรามันเข้ามาช้า มันจะเริ่มต้นตั้งแต่ในปีประมาณ 2005 ถึง 2006 และรถคันนี้นะครับเป็นรถโฉมแรกก็คือเป็นโฉม Pre-Facelift จดทะเบียนในปี 2008 ครับ E60 เป็นรถที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากครับ หลายคนอาจจะมองว่ารูปร่างมันไม่เหมือนกับรถ BMW ยุคเก่าๆ คนที่อนุรักษ์นิยมก็จะบอกว่ามันไม่สวยครับ แต่คนที่เป็นคนรุ่นใหม่ก็จะมองว่ามันเป็นรถรุ่นหนึ่งที่มีการออกแบบโฉบเฉี่ยวสะดุดตา เป็นรถ luxury ที่มีความเป็นสปอร์ตสำหรับอนุกรมของเครื่องยนต์ ผมเองก็จำไม่ได้จริงๆครับ เพราะรวมอนุกรมเครื่องยนต์ในต่างประเทศด้วยเนี่ยมันมีมากกว่า 20 รุ่นทีเดียว และตลอดอายุของมัน ยอดขายทั่วโลกมันสามารถขายได้มากกว่า 2.1 ล้านคัน มาดูเครื่องยนต์กัน เลเบลติดรถเดิมๆครับ 1 2 3 4 และ 5 ครับ ที่ฝากระโปรงจะมี 1 จุดครับ ผ้ากันตัวนี้ยังเป็นของเดิมๆนะครับของ BMW อยู่ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ดีเซลแบบวางหน้าวางตรง ขับ 2 ขับหลัง ขับวาล์วด้วยโซ่ ขนาด 2.0 ลิตร รหัส M47 4 สูบเรียง 161 แรงม้า เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ 5 สปีด แต่ในตัวที่เป็น facelift จะเป็นเครื่องแบบ N47 เกียร์ไฟฟ้านะครับ มาฟังเสียงเครื่องยนต์กัน 0 ถึง 100 อยู่ที่ 8.7 วินาที top speed 220 กิโลเมตรต่อชั่วโมง วงเลี้ยวมีขนาด 5.7 เมตรครับ ช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut ด้านหลังเป็น Multi-Link ระบบเบรกเป็นดิสเบรกทั้ง 4 ล้อ พ่วงด้วยระบบ ABS ยางเดิมติดรถมีขนาด 225 50 17 ซุ้มล้อตามสเปคจากโรงงานให้ใส่ได้ตั้งแต่ 225 จนถึง 245 ครับสำหรับคันนี้ในปัจจุบันใส่ยาง 215 55 17 โดยส่วนตัวเท่าที่ลองขับลองใช้งาน มันเพียงพอครับ จุดต่ำสุดของตัวรถหรือว่า ground clearance อยู่ที่ 120 มิลลิเมตรน้ำหนักรถมีขนาด 1.5 ตันครับ หลังคารับน้ำหนักได้จุดละ 100 กิโลกรัม โครงสร้างจะเป็นแบบ Unibody หรือว่า Monocoque body style เป็นแบบซีดาน ตัวแพลตฟอร์มเราเรียกว่า E60 แพลตฟอร์มครับสำหรับรถในรุ่นนี้มันจะมีโค้ดอีกตัวหนึ่งก็คือ E61 ซึ่งตัวนี้จะเป็นแบบ 5 ประตูนะครับ ถังน้ำมันมีขนาด 70 ลิตร ตามสเปคจากโรงงานใช้น้ำมัน B7 ครับ มาดูภายในกันครับ กุญแจจะเป็นแบบนี้นะ กระจกมองข้างจะเป็นแบบ 2 เลนซ้อนกันนะครับ เพื่อเพิ่มทัศนวิสัยในการมองให้กว้างขึ้น กระจกทุกบานจะมีโลโก้ BMW คันนี้ไม่เคยเปลี่ยนกระจกเลยครับ ไฟหน้ากับไฟท้ายรถคันนี้เอาไปเปลี่ยนเป็นโฉมของ facelift มาแล้วนะครับ ไฟด้านหลังจะเป็นแบบรูปพัดมันจะกางออกแบบนี้ครับ ไฟท้ายตัว facelift จะเป็นแบบนี้ครับ ประตูฝั่งที่นั่งด้านคนขับ ตัวเครื่องเสียงเป็นของ Harman Kardon นะครับ สวิตช์ควบคุมกระจกมองข้างซ้ายขวา พับกระจก สวิตช์ควบคุมกระจกทั้ง 4 บาน เป็นอัตโนมัติทั้ง 4 บาน ล็อกกระจก สวิตช์ควบคุมม่านหลังครับ ด้านล่างเป็นช่องใส่เอกสารครับ มันสามารถใส่ขวดน้ำขนาด 500 ซีซีได้ แต่ต้องวางนอนเท่านั้นนะ มีไฟ welcome light หรือว่า ground light เฉพาะคู่หน้านะครับ วัสดุ soft touch ลายไม้ หนัง หนัง ด้านล่างถึงเป็นพลาสติกอัดขึ้นรูปครับ เลเบลที่เสา B มี 2 ดวงครับ เบาะที่นั่งคนขับเป็นเบาะไฟฟ้า สามารถปรับได้ 10 ทิศทาง เดินหน้าถอยหลัง ยกเบาะนะครับ แล้วก็พนักพิง และที่สำคัญมันสามารถปรับหัวหมอนได้ด้วย memory ได้ 2 จุด และมีหนุนหลังให้ด้วยครับ มีที่พักเท้าอยู่ทางด้านซ้ายมือ ที่เปิดฝากระโปรงหน้า ที่เปิดฝากระโปรงท้าย ช่องเสียบ OBD2 ครับ คันนี้สามารถใช้เกจเลสวันได้นะ กุญแจใช้งานแบบนี้ครับ เสียบเข้าไปและกด มันจะมีไฟขึ้นโชว์ที่หน้าปัด แสดงว่าพร้อมทำงานแล้วครับ ปุ่ม Engine Start ปรับความสว่างเรือนไมล์ไฟตัดหมอกด้านหน้า ไฟตัดหมอกด้านหลัง สวิตช์เปิดไฟหน้าครับ ช่องแอร์ พวงมาลัยเป็นแบบ 3 ก้านหุ้มด้วยหนัง ผมจับถนัดมือดีครับ ผมชอบ ทางด้านซ้ายมือจะเกี่ยวกับชุดควบคุมเครื่องเสียง โทรเข้าโทรออก ส่วนทางด้านขวามือเกี่ยวกับฟังก์ชันการใช้งานครับ แตรอยู่ตรงบริเวณนี้ครับ พวงมาลัยปรับขึ้นลงได้ 2 ทิศทางด้วยสวิตช์ไฟฟ้าทางด้านซ้ายมือครับ ก้านสัญญาณไฟเลี้ยวจะอยู่ทางด้านซ้าย ก้านที่ปัดน้ำฝนจะอยู่ทางด้านขวา มันสามารถปรับได้ 3 ระดับ cruise control จะอยู่ทางด้านล่างครับ พวงมาลัยจะเป็นแบบกระดกครับ เวลาเราดับเครื่องยนต์ พวงมาลัยจะยกขึ้น ให้เราเข้าออกสะดวก ตัวเรือนไมล์แบ่งออกเป็น 2 หน้าจอหลักๆครับ เป็นแบบอนาล็อก จากซ้ายไปขวา ความเร็วไมล์ความเร็วคันนี้ถึง 260 ครับ ด้านล่างเป็นเกจวัดน้ำมัน ส่วนทางด้านขวามือจะเป็นวัดรอบ และด้านล่างเป็น consumption ครับ ตรงกลางจะเป็นหน้าจอแสดงผลเกี่ยวกับ trip A trip B แล้วก็ข้อมูลของตัวรถครับ ตัวแดชบอร์ดโดยรวมก็สไตล์ BMW ครับ ดูเรียบ ดูหรู แต่ไม่ดูมีอะไรที่เลอะเทอะหรือว่าฟังก์ชันโอเวอร์เกินการใช้งานครับ ถ้าผมจำไม่ผิด E60 เป็นรถรุ่นเดียวของ BMW ครับ ที่ตัวคอนโซลเนี่ยหรือตัว cockpit จะอยู่ตรงกลาง ไม่เอนหันหน้าเข้ามาหาด้านคนขับ แอร์เป็นแบบมาตรฐาน 4 ช่องครับ ตัววัสดุจะเป็น soft touch ผสมกับลายไม้ครับ soft touch soft touch soft touch นอกเหนือจากนั้นเป็นลายไม้ครับ และตรงบริเวณคอนโซลกลาง ตรงนี้จะหุ้มด้วยหนังนะ ตรงกลางจะเป็นหน้าจอแสดงผลขนาดใหญ่มีขนาดประมาณ 7.5 นิ้วครับ มันสามารถใช้ GPS ได้ด้วย แล้วก็เสียบ SD card ได้ด้วย ถัดมาเป็นสวิตช์ไฟฉุกเฉินและ central lock ครับ ขนาบข้างด้วยช่องแอร์ขนาดใหญ่ แอร์จะเป็นระบบแอร์แบบดิจิตอลครับ ควบคุมอุณหภูมิแบบ Dual Control แยกด้านซ้ายกับด้านขวา ฟังก์ชันการใช้งานไล่ฝ้าด้านหน้า ไล่ฝ้าด้านหลัง แรงลมครับ แรงลมปรับได้ 8 speed สวิตช์แอร์คอมเพรสเซอร์แล้วก็ต้องการให้เย็นอย่างเร็ว max อากาศภายในภายนอก ถัดลงมาจะเป็นช่องเสียบ CD ครับ ตัวนี้จะมีอาการประจำรุ่นอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวคอนโซลลอกและปุ่มลอกนะ เวลาที่ใช้เล็บจิกนะครับ ใช้งานบ่อยๆ แล้วมันจะลอกง่าย ด้านล่างจะเป็นช่องใส่ของ มันปูพื้นด้วยยางกันลื่นครับ ตรงนี้ผมชอบดี On Off DTC ครับ ควบคุมการทรงตัว ที่เขี่ยบุหรี่กับที่จุดบุหรี่ ถัดมาเป็น Parking Sensor ครับ ด้านล่างเป็นช่องใส่ของอีกเช่นกัน มันปูพื้นด้วยยางครับ อันนี้ใช้งานไปนานๆ มันจะเหนียว มีที่วางแก้วมาให้ 2 ช่องครับ แต่ไม่สามารถใส่แก้วขนาด 30 หรือ 32 ออนซ์ได้ เช่นแก้วเยตินะ มันใส่ได้ใหญ่สุดก็คือแก้ว 22 ออนซ์เท่านั้น แต่ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือมันมีตัวปรับขนาดแก้วให้ด้วยครับ เพราะฉะนั้นแก้วเล็กกว่า 22 ออนซ์ก็ใส่ได้ เก๊ะใส่ของเป็นแบบโช้คครับ ค่อยๆลงมา มีขนาดใหญ่ด้านในปูด้วยสักหลาดครับ ป้องกันไฟฟ้าสถิต คันนี้คู่มือติดรถครบนะครับ เพราะว่าเป็นแค่รถมือสองเอง เบาะที่นั่งฝั่งด้านข้างคนขับ จะมีช่องเก็บของมาให้ด้วยครับ เกียร์จะเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ 5 speed เราสามารถเล่นเชิญเกียร์ได้นะครับ เล่นเป็นแบบ manual ได้ ถ้าผมจำไม่ผิดตัวเกียร์มันจะเป็นของ ZF ที่หลายๆ คนบ่นบอกว่าเกียร์ตัวนี้มันเปราะง่าย ส่วนใหญ่มาจากความสะอาดครับ ถัดมาเป็นระบบ iDrive ที่โดยส่วนตัวผมไม่ชอบเลย ผมว่ามันค่อนข้างใช้งานยากครับ แล้วก็จะมีปุ่มเมนู เวลาเราจะใช้งานไม่รู้จะอะไรกดเมนูก่อนครับแล้วค่อยเลือกหา มันต้องศึกษาวิธีการใช้งานมาพอสมควรครับ ตัวเบรกมือเป็นแบบรถยนต์ทั่วไปในสมัยนั้นครับ เพียงแต่ว่าใช้วัสดุดีกว่า หุ้มด้วยหนัง การใช้งานก็ถนัดมือดีครับ ที่พักแขนมีขนาดใหญ่มันหุ้มด้วยหนังครับ แต่เวลาใช้งานไปนานๆนี่มันจะเปื่อยซีดลอกเป็นปกติ ตัวตำแหน่งทำได้ดีครับ เหมาะสมกับขนาดของคันเกียร์สำหรับทางด้านขวามือตำแหน่งก็ดีอยู่เช่นกันครับ แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ได้สตาร์ทรถนะ พวงมาลัยมันเลยไม่ปรับลงมาให้ ด้านล่าง เป็นที่ใส่โทรศัพท์ครับ เวลาที่เชื่อมต่อกับรถยนต์ และด้านใต้เป็นเก๊ใส่ของขนาดเล็กครับ พื้นด้านล่างเป็นพลาสติกนะ ไม่ได้มียางรอง กระจกมองหลังเป็นแบบตัดแสงอัตโนมัติครับ ด้านบนเป็นไฟส่องแผนที่และไฟส่องห้องโดยสารครับ ม่านบังแดดมีขนาดใหญ่ครับ ผมชอบวัสดุนะ ผมว่าวัสดุแข็งแรงดี ด้านในมีกระจกสองหน้ามาให้ทั้งสองด้านครับ เวลาเปิดกระจกไฟจะติดด้วย มือจับบนหลังคามีมาให้ 4 ด้านเลยครับ อาการประจำรุ่นอีกอย่างของ E60 ก็คือเรื่องผ้าหลังคาครับ มันจะย้วยคันนี้ซ่อมแล้วนะ ตัวเบาะทำได้ดีครับ นั่งนุ่มสบาย กระชับ แต่ไม่อึดอัดนะ คนตัวใหญ่ก็นั่งได้ดีครับ ปีกเบาะไม่ได้หนาหรือว่าแคบจนเกินไป หัวหมอนปรับความสูงขึ้นลงด้วยไฟฟ้า และมันสามารถเอนมาด้านหน้าหรือว่าถอยหลังได้นะ แต่ตำแหน่งที่มันเอนมาเนี่ย โดยส่วนตัวผมว่ามันขาดไปนิดหน่อยครับ ใช้งานจริงเนี่ยไม่ค่อยดี เบาะที่นั่งข้างคนขับ สามารถปรับได้ 8 ทิศทางครับ ไม่มี memory มาให้ legroom จุดที่แคบที่สุดมีขนาด 3 นิ้ว พื้นที่วางเท้าทำได้ดีมากครับ ผมสูง 177 เซนเนี่ย ปรับในลักษณะนี้บอกเลยว่ายังเหยียดเท้าได้สุดเลยนะ ถือว่าสบายมากครับ ตัวเบาะมันสามารถปรับความสูงได้ เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของนั่งแล้วกดท้องไป หรือนั่งแล้วมันต่ำเกินไปฮะ Headroom เยอะมากๆ ถ้าเราปรับเบาะต่ำสุด ตัว Headroom จะมีขนาดถึง 3 กำปั้นกว่าทีเดียวครับ ตัวกระจกลงได้สุดทั้งด้านหน้าและด้านหลัง แต่ว่าด้านหลังมันจะมีกระจกโอเปร่าหรือว่าหูช้างด้วยครับ ประตูกว้างขวางเข้าออกสะดวกทั้ง 2 บาน ที่เสา C สูง 177 เซนอย่างผมไม่ติดนะครับ แผงประตู soft touch ลายไม้ หนัง และด้านล่างเป็นพลาสติกอัดขึ้นรูปครับ มีช่องเขี่ยบุหรี่มาให้ 1 ช่อง และที่ใส่เอกสารทางด้านซ้ายและด้านขวาครับ จุดเด่นของซีรีส์ 5 มีม่านบังแดดมาให้ด้วยครับ ด้านหลังก็มีนะ แต่ว่าคันนี้ยังเสียอยู่ ด้านหลังเบาะแถวหนึ่งจะมีกระเป๋าใส่เอกสารหรือกระเป๋าจิงโจ้มาให้ 2 ใบครับ ด้านหลังคอนโซลกลางมีช่องแอร์ที่เบาะแถว 2 ด้านล่างมีช่องเสียบ DC outlet ให้ 2 ช่องครับ และมี AUX ให้ด้วย ไฟ 2 ห้องโดยสารมันจะทำงานควบกับสวิตช์ทางด้านหน้าครับ ถ้าเราปิดสวิตช์ด้านหน้า มันจะดับด้วย ไฟส่องแผนที่ ควบคุมจากตรงนี้ครับ เบาะแถว 2 เบาะนั่งใหญ่กว้างนั่งเต็มก้นมากครับ นุ่มแต่ไม่แข็งพนักพิงทำได้ดีครับไม่อึดอัดจนเกินไปแต่ผมมีความรู้สึกอย่างหนึ่งว่าผมว่ามันเหมือนลึกไปหน่อยเวลานั่งแล้วมันจมครับบางจังหวะในการเข้าออกผมเองรู้สึกว่ามันลุกและเข้าออกยาก Headroom มีขนาดกำปั้นกับอีก4นิ้วครับ หัวหมอน มีขนาดใหญ่ครับ มันสามารถปรับได้4ระดับตำแหน่งของหัวหมอนดีครับ พิงกำลังดีเลยสบาย Legroom มีขนาด2กำปั้นกับอีก2นิ้วครับ อันนี้ผมเซตตำแหน่งเบาะที่ผมนั่งเองนะมันเหลือพื้นที่ legroom เยอะมากครับ พื้นที่วางเท้าทำได้ดีครับสามารถเหยียดได้สุดเลย ที่พักแขน มีขนาดใหญ่มากครับ วางได้เต็มไม้เต็มมือดีครับและแถมตรงหัวหมอนเนี่ย เอามารองรับกับมือด้วยตรงนี้ดีมากด้านใน เป็นเก๊ใส่ของครับ เท่านั้นยังไม่พอ มีที่วางแก้วให้ด้วยครับ สามารถปรับขนาดได้นะมันสามารถใส่แก้วขนาด 30 ถึง 32 ออนได้ครับแต่คอกแคลกนิดหน่อยนะแก้วเยติสามารถใส่พร้อมกันได้2ใบฮะ มี ISOFIX ให้2จุดครับ เข็มขัดนิรภัยมี3จุดแต่2อันนี้ทิมดักนะ ตำแหน่งเบาะคนที่5ไม่ชอบเอาเลยครับ เบาะนั่งแข็งพนักพิงแข็ง ไม่มีที่วางเท้าเป็นของตัวเองครับเพราะว่ามันเป็นรถขับหลังมันต้องเป็นอุโมงค์ของเพลาขับต้องแชร์พื้นที่วางเท้าระหว่างคนที่นั่งด้านซ้ายและด้านขวาตำแหน่งที่3ที่4หัวหมอนไม่สามารถยืดปรับได้ตรงนี้ถ้าพอจะนั่งได้ก็คงเป็นเด็กเท่านั้นฮะ ห้องเก็บสัมภาระสามารถเปิดได้3วิธีครับวิธีที่1สวิตช์ในห้องโดยสารวิธีที่2ฝาเปิดไฟฟ้าที่ท้ายรถวิธีที่3รีโมทครับ ห้องเก็บสัมภาระมีขนาด565 ลิตรมันกว้างและยาวเข้าไปแต่ไม่ลึกครับ เอื้อมเข้าไปสุดแล้วยังแตะไม่ถึงด้านหลังเบาะแถว2เลยครับ เนื่องจากมันตื้นเลยไม่สามารถวางกระเป๋าในแนวตั้งได้ ฝาท้ายทางเข้ากว้างครับมันสามารถยกหรือว่าขนของเข้าออกสะดวกอยู่นะด้านหลังเป็นกระเป๋า ผมยังเข้ามานอนได้สบายเลยครับกว้างมาก ไฟห้องเก็บสัมภาระมีอยู่ดวงเดียวตรงกลางครับยางอะไหล่และเครื่องมืออยู่ข้างใต้ครับยางอะไหล่เป็นแบบล้อกระทะนะคันนี้ชายน้ำยังดูโอเคอยู่ครับ และตรงฝาท้ายด้านบน จะมีชุดปฐมพยาบาลและไฟฉุกเฉินอยู่นะ อันนี้ยังถือว่าครบๆนะ ข้อดีข้อที่ 1 ราคามือ 2 ตอนนี้ คุณจะได้รถยุโรปขนาด E segment ในราคา D segment ของรถญี่ปุ่น ข้อที่ 2 เครื่องยนต์ M47 อะไหล่หาง่ายมีเยอะเพราะในต่างประเทศนิยมใช้งานครับ ข้อที่ 3 ราคาค่าดูแลรักษาค่าซ่อมบำรุง ถ้าเปรียบเทียบกันกับรุ่นน้องอย่าง F10 ราคาของ E60 ถูกกว่าประมาณ 50-70% ครับ ข้อที่ 4 รูปทรง รูปโฉมยังดูโฉบเฉี่ยว ตาเหี่ยวไปไหนก็ยังดูไม่เก่าครับ ข้อที่ 5 คุณจะได้ฟังก์ชัน ออปชั่นครบๆ และได้รถช่วงล่างสไตล์ยุโรปหรือรถยุโรปมาใช้งานเลย ข้อเสียข้อที่ 1 เกี่ยวกับเรื่องระบบ iDrive มันต้องอาศัยการเรียนรู้การทำความเข้าใจในระดับหนึ่งถึงจะใช้งานได้ดีครับ ข้อที่ 2 เกี่ยวกับเรื่องภายใน โดยส่วนตัวมองว่าความหรูหรามันดูน้อยกว่า E39 นิดนึงครับ ข้อที่ 3 เกี่ยวกับเรื่องเสียงเครื่องยนต์ครับ ตัว E60 เสียงเครื่องยนต์ดีเซลดังมาก แต่เวลาเราเข้าไปนั่งในห้องโดยสาร เราจะไม่ได้ยินเสียงนะ เพราะว่าการเก็บเสียงในห้องโดยสารดี แต่ตัวเสียงเครื่องยนต์ถ้าเปรียบเทียบกับ F10 F10 ทำเสียงได้เงียบกว่าครับ ข้อที่ 4 เกี่ยวกับเรื่องเบาะแถว 2 หลายคนบ่นว่ามันนั่งจมไปนิดนึง เวลาลุกเข้าออกไม่สะดวกครับ ข้อที่ 5 เกี่ยวกับเรื่องช่วงล่างครับ มันดีสำหรับคนขับ นิ่ม นิ่ง firm แต่ว่าคนนั่งที่เบาะแถว 2 จะมีความรู้สึกว่ามันกระด้างไปนิดนึง อาการประจำรุ่นข้อที่ 1 เกี่ยวกับเรื่องผ้าหลังคาครับ เป็นทุกคันใช้งานไปนานๆผ้าหลังคามันจะย้อยหรือมันจะย้วยลงมา ค่าซ่อมอยู่ที่ประมาณ 7,000 ถึง 8,000 บาทครับ ข้อที่ 2 เกี่ยวกับเรื่องเกียร์ เกียร์มันเปราะครับ เครื่อง M47 จะขึ้นชื่อมากในเรื่องของเกียร์เปราะ แต่โดยส่วนตัวตามที่ผมมีข้อมูลมานะครับ เกียร์ไม่ได้เปราะครับ แต่ปัญหาที่มันเกิดขึ้น ในต่างประเทศเขาบอกว่ามันเกิดจากสิ่งสกปรกที่เกิดจากเวลาเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนี่แหละ มันร่วงหล่นเข้าไปทำให้ระบบมันรวนครับ ข้อที่ 3 เกี่ยวกับเครื่อง N47 อาการประจำรุ่นก็คือโซ่ราวลิ้น ใช้งานไปในระยะหนึ่งโซ่มันจะยืดครับ เราต้องหมั่นฟังเสียงเครื่องยนต์ ถ้าเครื่องยนต์มีอาการ หรือมีเสียงแปลกๆ ควรเข้าไปตรวจเช็คครับ ข้อที่ 4 เกี่ยวกับระบบเซ็นเซอร์ ตามสไตล์รถยุโรปโดยทั่วไปหรือ BMW เวลามาใช้ในบ้านเราจะมีปัญหาเรื่องเซ็นเซอร์ครับ ค่าใช้จ่ายตกตัวละประมาณ 2,000 ถึง 3,000 บาท แต่ก่อนที่จะเปลี่ยนอยากจะให้ถอดมาเช็ค หรือว่าลองทำความสะอาดดูก่อนนะครับ ข้อที่ 5 เกี่ยวกับเรื่องระบบแอร์ครับไม่เย็นหรือมีปัญหาต่างๆโดยส่วนตัวแนะนำว่ารถรุ่นนี้ควรจะเข้าอู่เฉพาะทางครับที่เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องแอร์รถยุโรปปัญหาจะได้จบครับไม่บานปลาย ข้อที่ 6 เกี่ยวกับเรื่องความร้อนครับระบบน้ำตามสไตล์ของรถยุโรปที่อายุใช้งานเยอะๆเรื่องของระบบน้ำความร้อนถ้าได้มาควรจะเคลียร์ทั้งระบบครับ เพิ่มเติมสำหรับใครที่จะเล่นรถรุ่นนี้เมื่อก่อนเขาจะบอกว่าเมื่อคุณได้รถมือสองมาคุณต้องเตรียมไว้อย่างน้อย 200,000 แต่สมัยนี้ผมบอกว่ามันเปลี่ยนไปแล้วครับค่าอะไหล่ถูกลงเนื่องจากอะไหล่มันเยอะขึ้นความเข้าใจหรือความชำนาญของช่างมากขึ้นค่าซ่อมต่างๆมันลดลงอย่างตอนนี้ถ้าคุณได้รถมาโดยส่วนตัวผมมองว่าเตรียมไว้ประมาณ 100,000 ก็น่าจะเพียงพอครับ อัตราสิ้นเปลืองในเมือง 9-11 กิโลลิตรนอกเมือง 15-17 กิโลลิตรโดยเฉลี่ยแล้วมันจะอยู่ที่ประมาณ 12-14 กิโลลิตรครับต้องบอกว่ามันเป็นรถรุ่นหนึ่งที่ประหยัดนะและถ้าเรามองจากแรงม้าที่อยู่ประมาณ 161-163 แรงม้ามันจะเทียบเท่ากับแรงม้าของ Toyota Fortuner โฉมแรกเลยครับ คู่เปรียบ 1. Mercedes-Benz W211 2. Volvo S80 3. Audi A6 4. Saab 95 และ 5. Lexus GS ครับ ราคามือ 1 มือ 2 ตอนมือ 1 มันเริ่มต้นตั้งแต่ 4 ล้านจนถึง 4.4 ล้านครับสำหรับราคามือ 2 ณ ปัจจุบันที่ผมเห็นต่ำสุด 4.2 แสน มากสุด 5.7 แสน แต่ราคาที่ซื้อขายกันโดยปกติครับ ผมว่าไปตั้งแต่ประมาณ 4.4 แสนจนถึง 5.3 แสนครับ กับ BMW 520d E60 ตอนนี้โดยส่วนตัวผมมองว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคามากครับ ราคามือ 2 ไม่แรงจับต้องได้ เพราะว่าไม่ได้แตกต่างจากรถ D segment ในกลุ่มของรถญี่ปุ่นนะ แต่ว่าคุณได้รถ E segment ของรถยุโรป ค่า maintenance ค่าซ่อม ค่าอะไหล่นะตอนนี้ก็ไม่ได้แตกต่างจากรถญี่ปุ่นครับ คุณทำการบ้านดีๆ คุณสามารถหาของได้ในราคาถูกสำหรับหลายๆ คนที่กลัวกันเกี่ยวกับเรื่องโฉมของเครื่อง M47 ก็คือเกี่ยวกับเรื่องเกียร์ ส่วนตัวผมมองว่าอย่างนี้ครับ เท่าที่ผมมีข้อมูลอย่างที่รีวิวไปแล้วว่ามันเกี่ยวกับเรื่องความสะอาด และในต่างประเทศ เครื่องตัวนี้มีเยอะมากครับ เพราะฉะนั้นอะไหล่ในบ้านเรามีแน่นอน ไม่ต้องกังวลกับมัน ถ้าคุณรักรถเราคือเพื่อนกัน สวัสดีครับ กับ BMW E60 ตัวดีเซลครับ มันขึ้นชื่ออยู่แล้วครับในเรื่องของความแรงและความประหยัด แต่ถ้าเทียบกับ F10 ผมมองว่า F10 แรงกว่านะ ดึงกว่า ตึงมือกว่าเยอะ แต่มันไม่ขี้เหร่ครับ เอาเป็นว่าใช้งานในชีวิตประจำวันเนี่ยผมมองว่ามันเหลือๆ ค่า maintenance ณตอนนี้ไม่ได้สูงอย่างที่คิดครับ เท่าที่ผม checklist เช็ครายการคร่าวๆตอนทำคลิปเนี่ยต้องบอกว่าใกล้เคียงกับราคาอะไหล่รถมือสองของ D segment ญี่ปุ่นเลยนะ ในงบประมาณที่เท่ากัน คุณจะได้รถที่มีขนาดใหญ่กว่าครับ ช่วงล่าง การเก็บเสียงต้องถือว่าดีงามมาก ใครที่เคยจับ E60 มาก่อน หรือว่าเคยสัมผัส เคยเห็นมาก่อน จะรู้ว่าเวลาอยู่ข้างนอกใน E60 เสียงเครื่องดังมากครับ แต่เข้ามาข้างในแล้ว มันเก็บเสียงได้ดี รายละเอียดดี จะดูเงียบเหมือนขับรถยนต์เบนซินธรรมดาเลยครับ ใกล้เคียงมาก ทัศนวิสัย ดีนะครับ ออปชั่นครบเต็ม แต่ไม่หวือหวา ช่วงล่างรถยุโรปแท้ๆใช้งานได้เยี่ยมๆ ลองตัดสินใจกันดูครับสำหรับใครที่มีงบอยู่ประมาณ 500,000 บวกลบนิดหน่อย ผมมองว่าตัวนี้กำลังน่าเล่นครับ